วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยครูเกตมณีเหตุคุณทศ โรงเรียนวัดไซเขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร ผลิตภัณฑ์ที่พบในชีวิตประจำวัน การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีผลต่อสุขภาพ เราควรมีความรู้ในการเลือกซื้อที่ถูกต้อง เพื่อให้เรามีสุขภาพดี และเกิดความปลอดภัย ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่พบบ่อยในชีวิตประจำวันคือ เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง เครื่องสำอางมีจุดประสงค์ในการใช้เพื่อความสวยงามของร่างกาย แต่เครื่องสำอางก็อาจก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้ถ้าเลือกใช้ไม่ถูกต้อง หลักในการเลือกใช้เครื่องสำอาง หนึ่ง เลือกใช้เครื่องสำอางเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น โดยใช้แป้งฝุ่นสำหรับเด็กทาหน้าหรือทาตัว เพื่อป้องกันการอับชื้น ใช้ลิปสติกมันหรือขี้ผึ้งทาปากในฤดูหนาว ไม่ควรใช้เครื่องสำอางของผู้ใหญ่เพราะอาจทำให้แพ้ได้ สอง อ่านฉลากผลิตภัณฑ์ทุกครั้งก่อนซื้อ และต้องดูรายละเอียดดังนี้ ตัวอย่าง ชื่อผลิตภัณฑ์ สรรพคุณ วิธีใช้ ส่วนประกอบสำคัญ คำเตือนการใช้ ชื่อและที่ตั้งผู้ผลิต ปริมาณสุทธิ วันเดือนปีที่ผลิต และหมดอายุ สาม อ่านวิธีใช้ผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดก่อนใช้ เพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้อง การปฏิบัติตนในการเลือกใช้เครื่องสำอางอย่างถูกวิธี ช่วยให้ปลอดภัยจากการใช้เครื่องสำอางได้ หลักในการอ่านข้อมูลผลิตภัณฑ์และฉลากอาหาร หนึ่ง การอ่านฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพ ชื่อผลิตภัณฑ์ อ่านเพื่อวัตถุประสงค์ใดและให้ประโยชน์อย่างไรต่อร่างกาย วิธีใช้เพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกวิธี วันเดือนปีที่ผลิตว่าผลิตมานานมากน้อยเพียงใด วันเดือนปีที่หมดอายุว่าสินค้านั้นหมดอายุหรือยัง ถ้าหมดอายุแล้วไม่ควรซื้อผลิตภัณฑ์นั้น สถานที่ผลิต ว่าผลิตที่ใด หรือใครเป็นผู้จัดจำหน่าย เมื่อเกิดปัญหาทางสุขภาพ จะได้ทราบแหล่งที่ผลิต และแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ ปริมาณสุทธิ อ่านดูเพื่อเปรียบเทียบกับราคาว่าคุ้มค่าหรือไม่ และตรวจสอบปริมาณให้ถูกต้องตามที่ฉลากระบุไว้ สอง การอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อาหาร อาหารที่ได้รับการตรวจจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย จะมีตรา อย บนฉลากอาหาร และแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอาหาร โดยองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ ตัวอย่างฉลากอาหาร วันเดือนปีที่ผลิตและหมดอายุ ชื่ออาหาร วิธีใช้หรือวิธีรับประทาน ส่วนประกอบของอาหารและข้อมูลโภชนาการ ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต คำแนะนำในการใช้หรือเก็บรักษา เครื่องหมาย อย และปริมาณสุทธิ ประโยชน์ของการอ่านฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพและฉลากอาหาร รู้ส่วนประกอบของอาหารและประโยชน์ของผลิตภัณฑ์สุขภาพ รู้วิธีรับประทานและวิธีใช้เพื่อบริโภคได้อย่างถูกต้อง รู้คำเตือนเพื่อให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างปลอดภัย รู้วิธีเก็บรักษาที่ถูกต้องเหมาะสม รู้วันผลิตและวันหมดอายุของอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้น และรู้ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิต เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพ เครื่องหมายคำเตือน คำเตือนยาใช้ภายนอกห้ามรับประทานเพราะอาจทำให้เกิดอันตราย เครื่องหมายหัวกะโหลกไขว้ เครื่องหมายหัวกะโหลกไขว้แสดงว่าเป็นผลิตภัณฑ์อันตราย เครื่องหมายวัตถุไวไฟ ถ้าพบเครื่องหมายนี้ในผลิตภัณฑ์สุขภาพชนิดใด ควรระมัดระวังไม่ใช้ใกล้กับเปลวไฟ เครื่องหมายอันตรายจากสารเคมีประเภทกรดด่าง เครื่องหมายแสดงว่าผลิตภัณฑ์มีความเข้มข้นสูง ต้องผสมน้ำให้เจือจางก่อนใช้ เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์คุณภาพ เครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือ มอก เป็นเครื่องหมายที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ สมอ ได้อนุญาตให้แสดงเครื่องหมาย เพื่อบ่งชี้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มีมาตรฐานตามที่กำหนด ซึ่งมีเครื่องหมายดังนี้ เครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป คือเครื่องหมายแสดงการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์มาตรฐานที่ไม่ได้มีการบังคับว่าได้เป็นไปตามเกณฑ์ที่ สมอ กำหนดแล้ว ซึ่งผู้ผลิตสินค้าต่างๆ สามารถยื่นขอใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายดังกล่าวได้ด้วยความสมัครใจ เครื่องหมายมาตรฐานบังคับ เป็นเครื่องหมายที่กำหนดให้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวต้องมีมาตรฐานเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด หากไม่กระทำตามจะผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยแก่ผู้บริโภค เช่น ผงซักฟอก ยาจุดกันยุง หรือสายไฟฟ้า เครื่องหมายมาตรฐานเฉพาะด้านความปลอดภัย ผลิตภัณฑ์นั้นผ่านการตรวจด้านความปลอดภัยแล้ว เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคให้ใช้อย่างปลอดภัย เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า สรุป เครื่องหมายผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจในการเลือกซื้อ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ เพราะได้รับการรับรองคุณภาพจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ ถ้าไม่เข้าใจให้เด็กๆย้อนคลิปดูได้ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย